อันดับแรกเลยนะครับคือแอลกอฮอล์เองมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะ เวลาเราดื่มแอลกอฮอล์จะสังเกตว่าเราจะลุกเข้าห้องน้ำนะครับเพราะฉะนั้นร่างกายก็จะเสียน้ำมาก อันที่2เนี่ยเวลาแอลกอฮอล์สลายจากร่างกายขบวนการขับพิษแอลกอฮอล์เนี่ยจะใช้เอนไซม์แอลกอฮอล์ dehydrogenase เปลี่ยนเป็นสารอะเซตัลดีไฮด์ซึ่งสารอะเซตัลดีไฮด์เองเนี่ยนะฮะมันมีความเป็นพิษมากกว่าแอลกอฮอล์ประมาณ 30 เท่า เพราะฉะนั้นเองเนี่ยสารอะเซตัลดีไฮด์เองเนี่ยก็เลยเป็นพิษค้างต่อส่งผลกระทบให้เกิดอาการแฮงค์คือมีผลกระทบทำให้ปวดหัว ผลกระทบทางระบบประสาท ผลกระทบในการทำงานของสมอง การสร้างพลังงาน ตลอดจนอวัยวะต่างๆนะครับ บางทีก็จะมีภาวะการอักเสบเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันนะครับ เนื่องจากว่าสารพิษต่างๆ โดยเฉพาะอะเซตัลดีไฮด์เองนะฮะ มันไปกระตุ้นการสร้างสารอนุมูลอิสระขึ้นนะครับ แล้วสารอนุมูลอิสระนี้ก็ไหลเวียนนะอยู่ทั่วตัว ถ้าหากว่าเราขับสารอนุมูลอิสระออกได้ช้า เนื่องจากแอลกอฮอล์การสลายเองก็ต้องใช้สารต้านอนุมูลอิสระเยอะนะเพราะฉะนั้นสารต้านก็ไม่พอ สารอนุมูลก็เยอะ ก็เลยเกิดภาวะการอักเสบขึ้นในอวัยวะต่างๆของร่างกายครับ อยากรู้เรื่องไหนด้านสุขภาพคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวหมอมาตอบให้ครับ